ครับอุปกรณ์ที่เราใช้วัดความดัน มีอยู่ด้วยกัน นะครับ สองอย่างก็คือ หนึ่ง วัดความดันบรรยากาศก็คือบารอมิเตอร์ วัดความดันเกจก็คือแมนอมิเตอร์ บารอมิเตอร์ก็คือประดิษฐ์โดย เอวันเจลิสตา ตอริเชลีนักฟิสิกส์และนักคณิตชาวอิตาลีก็จะเป็นหลอดแก้วขนาดเล็กปลายด้านหนึ่งปิด บรรจุประหลอดเต็มแล้วก็ไปคว่ำในอ่างประหลอดไม่ให้อากาศเข้าไปในประหลอดได้ เพราะฉะนั้น ของเหลวก็จะขึ้นไปบนหลอดแก้วความสูง H ตรงนี้ก็จะเป็นความดันบรรยากาศที่มากดประหลอดเอาไว้ ความดันยังนิยมใช้หน่วยอื่นตามลักษณะของงานก็อย่างเช่นบรรยากาศมิลลิเมตรประหลอดมิลลิเมตรประหลอดก็จะพบได้ในการวัด วัดความดัน วัดความดัน ความดันโลหิต เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ หนึ่งจุด ศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบกำลังห้าปาสคาลจะเท่ากับหนึ่ง เอ ที เอ็ม เท่ากับเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอด เอ ที เอ็ม ก็คือหน่วยความดันที่เปรียบเทียบกับความดันบรรยากาศ โดยหนึ่ง เอ ที เอ็ม จะเท่ากับหนึ่งบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลและความดันเป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอดได้จากการอ่านค่าความสูงของประหลอดจากบารอมิเตอร์ ซึ่งเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรก็คือเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกเซนติเมตรนั่นเอง การสร้างบารอมิเตอร์โดยใช้น้ำแทนประหลอด สำหรับวัดความดันบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเล หลอดแก้วควรยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ความสูงของน้ำในหลอดแก้วจะเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็จาก P P เท่ากับ rho G H P ก็คือความดันความดันก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งสาม คูณสิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตรความหนาแน่นของน้ำความหนาแน่นของน้ำก็เท่ากับ สิบกำลังสาม ต่อมาค่า G ก็ เก้าจุดแปด แล้วหาความสูงว่า H ต้อง ความสูงน้ำเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นความสูงน้ำก็คือ สิบจุดสามสาม เมตร เพราะฉะนั้นใช้ประหลอดประหลอดจะจะใช้หลอดที่สั้นกว่าแค่เจ็ดสิบหกเซนเท่านั้น ต่อมาแมนอมิเตอร์แมนอมิเตอร์วัดความดันเกจอย่างง่ายรูปก็เหมือนกับ สิบเจ็ดจุดห้า สิบเจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นความดัน ด้านหนึ่งปลายด้านหนึ่งจะใช้วัดความดัน อากาศความดันอากาศเข้าไปในท่อ ด้านบนก็จะมีความดันอากาศอีกอันนึงก็จะเป็นถังแก๊ส ซึ่งถังแก๊สก็จะปล่อยแก๊สออกมาเพราะเวลาแก๊สดันออกมา ของเหลวด้านหนึ่งก็จะต่ำของเหลวด้านหนึ่งก็จะสูงเพราะฉะนั้นนึกถึง นึกถึงเวลามีน้ำอยู่ในสายยาง เวลามีน้ำอยู่ในสายยางแล้วเราเป่าเราเป่าน้ำไปในปลายด้านหนึ่งปรากฏว่าน้ำด้านหนึ่งจะต่ำน้ำอีกด้านหนึ่งก็จะสูงเพราะฉะนั้นนี่ก็เช่นกันปล่อยความดันแก๊สเข้าไปมันจะทำให้ประหลอดด้านหนึ่งต่ำอีกด้านหนึ่งสูง เพราะฉะนั้นระดับของเหลวในท่อปลายเปิดสู่อากาศสูงกว่าท่อด้านที่ใช้วัดความดันเป็นระยะ h เพราะฉะนั้นผลต่างความดันเกจก็จะได้ผลต่างของความสูงของเหลวในหลอดตัว U เพราะฉะนั้น P P ก็คือความดันของแก๊สลบ พี ศูนย์ เท่ากับ rho จี เอช เพราะฉะนั้นความดันเกจที่ได้ พี จี ก็เท่ากับ rho จี เอช เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้หลอดดูดของเหลวทำให้ของเหลวเข้าปากได้เพราะอะไร เพราะในหลอดที่ใช้หลอดดูดของเหลวเป็นการทำให้ความดันในหลอดดูดในปากลดต่ำกว่าความดันอากาศภายนอกทำให้อากาศดันของเหลวผ่านเข้าหลอดไปได้ เพราะฉะนั้นในหลอดเดิมทีอากาศมันเท่ากันความดันเท่ากันมันก็ปกติปกติ แต่พอเราดูดปั๊บความดันในหลอดจะน้อย ความดันภายนอกจะมาก เพราะฉะนั้นของเหลวก็สามารถขึ้นมาในหลอดได้ต่อมากฎของปาสคาล ความดันในของเหลวที่อยู่นิ่งในภาชนะปิดก็เกิดจากน้ำหนักของของเหลวและความดันบรรยากาศเหนือผิวของเหลวนั่นเอง แต่ถ้ามีแรงภายนอกมากระทำต่อของเหลวที่อยู่นิ่งในภาชนะปิดความดันจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นก็จะมีลูกสูบเล็กแล้วก็ลูกสูบใหญ่ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกสูบใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกสูบเล็ก เพราะฉะนั้นเดิมทีก็มีของเหลวในลูกสูบเท่ากัน ต่อมาวางแท่งเหล็กมวลห้าร้อยกรัมบนลูกสูบใหญ่ ก็ทำให้ลูกสูบใหญ่เคลื่อนที่ลง เพราะว่ามีน้ำหนักมากกว่า ลูกสูบเล็กก็จะเคลื่อนที่ขึ้น แต่ถ้าเกิดเราวางมวลน็อต ยี่สิบ กรัม ทีละตัวลงบนลูกลูกสูบเล็ก ก็ทำให้ลูกสูบเล็กเคลื่อนที่ลง ในขณะที่ลูกสูบใหญ่ก็เคลื่อนที่ขึ้น เพราะฉะนั้นก็คือพอเริ่มเริ่มต้นวาง ฝั่งนี้ก็จะลง ฝั่งนี้จะขึ้นในช่วงแรก แต่พอเอาน็อตมาวาง มันก็จะเริ่ม ฝั่งนี้ก็จะเริ่มลงกลับมา เพราะฉะนั้นพบว่าน้ำหนักรวมของน็อตบนลูกสูบ ลูกสูบเล็กมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักรวมของแท่งเหล็กมาก เพราะฉะนั้นน็อตมวลน็อตมวล ยี่สิบ กรัม เราไม่ต้องวางให้ครบ ห้าร้อย กรัม วางแค่ไม่กี่กรัม มันก็จะทำให้ของเหลวข้างล่างเท่ากับแท่งเหล็กมวล ห้าร้อย กรัม เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร จากสถานการณ์ข้างต้นเมื่อหาอัตราส่วนระหว่างแรงกดกับพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบแต่ละอันจะพบว่าอัตราส่วนดังกล่าวมีค่าเท่ากัน กล่าวคือการเพิ่มความดันที่ลูกสูบหนึ่งจะทำให้ความดันอีกลูกสูบหนึ่งมีค่าเพิ่มขึ้นเท่ากัน ซึ่งเป็นการค้นพบโดยปาสคาล มีใจความว่าเมื่อเพิ่มความดันให้ของเหลวที่อยู่นิ่งในภาชนะปิดความดันจะเพิ่มขึ้น ความดันที่เพิ่มขึ้นจะส่งผ่านไปทุกๆจุดในของเหลวนั้น เรียกหลักการนี้ว่ากฎของปาสคาลดังนั้นการทำงานของเครื่องอัดไฮดรอลิกอย่างง่าย ก็ใช้เป็นเครื่องกลในการผ่อนแรง ประกอบด้วยลูกสูบเล็กและลูกสูบใหญ่ ที่บรรจุของไหลที่อัดตัวไม่ได้ก็อย่างเช่นน้ำมันหรือน้ำ เพื่อเป็นตัวส่งผ่านแรงจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งในของไหลนั่นเอง เพราะฉะนั้นแน่นอนวัตถุหนักๆก็จะอยู่ในลูกสูบใหญ่ ส่วนแรงของเราต้องอยู่ในลูกสูบเล็ก เพราะเราต้องออกแรงเล็กน้อยเพื่อให้วัตถุใหญ่สามารถเคลื่อนที่ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นความสัมพันธ์ว่า แรงที่ใช้ในการออกแรงก็คือฝั่ง เอฟ หนึ่ง ก็คือแรงที่เราใช้กับ เอ หนึ่ง กับอันที่สอง เอฟ สอง ก็จะรองรับด้วย เอ สอง เพราะฉะนั้นเป็นความแปรจาก P ความดัน ความดัน P เท่ากับ F ส่วน A เพราะฉะนั้นจากหลักการแรกก็คือที่ระดับความสูงเดียวกัน ความดันมีค่าเท่ากัน ที่ระดับความสูงเดียวกัน ระดับความลึกเดียวกัน ความดันมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นจุด x กับจุด y จุด x กับจุด y ระดับความสูงเดียวกัน px ก็จะเท่ากับ py ความดันที่ x ก็จะเท่ากับความดันที่ y ดังนั้นจาก p เท่ากับ f ส่วน a ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ส่วน เอ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง ส่วน เอ สอง เพราะฉะนั้น เอฟ สอง ก็จะเท่ากับ เอฟ หนึ่ง หารด้วย เอ หนึ่ง คูณกับ เอ สอง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า เอ สอง จะมากกว่า เอ หนึ่ง เอ สอง ก็คือฝั่งนี้จะมากกว่า เอ หนึ่ง แรง เอฟ สอง ก็จะมีขนาดมากกว่าแรง เอฟ หนึ่ง ทั้งนี้พิจารณาแรงเสียดทานหรือแรงต้านในระบบเครื่องอัดไฮดรอลิกก็จะเป็นเครื่องกลที่ช่วยผ่อนแรงที่เอามาใช้ในการยกของหนักก็อย่างเช่นแม่แรงในการยกรถ